สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวทุกท่าน นี่ก็มาพบกันกับช่องอ.รุทว่าวก้านลานชัยภูมิคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็ มารีวิวสนูใบหวายใบไม้นะครับ สูตรหัวกระสุน ใบโตสิบห้ามิล ยาวเก้าสิบเซนคันเมตรสี่สิบนะครับ มาลองฟังเบิ่งครับผม โอเคครับผม พอได้ฟังเนาะครับ คลิปนี้ผู้ใดมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเด้อครับเด้อ วันนี้ก็แค่นี้เนาะครับสวัสดีครับ